จุดเริ่มต้นของการมาทำงาน A Minor History เนี่ยครับเมฆมาร่วมงานกับพี่เจ้ยได้ยังไงนะครับผม
มันมีรุ่นพี่คนหนึ่งผมชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้มันหลายชื่อนะคือเขาเป็นนักดนตรีเขียนเพลงแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อวงไปเรื่อยๆชื่อล่าสุดน่าจะชื่อถั่วโตมาพร้อมๆกันฮะถั่วเนี่ยสนิทกับพี่เจี๊ยบครับฟิลาเดลเฟียแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบไปทำอะไรหลายๆอย่างนี่ถั่วเขาก็โทรมาบอกว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่พี่เจี๊ยบแนะนำมาเนี่ยเขาอยากจะทำ sound ประกอบหนังชวนผมเพราะผมกับถั่วเนี่ยก็ทำเพลงกันก็แก๊กครับลงฟังใจก็ทำกันเป็นงานอดิเรกก็เลยแบบมึงมาอยากมาช่วยทำไหมอะไรเงี้ยก็เลยได้ไปเจอกับพี่เจ้ยกับถั่วคือผมออกตัวก่อนว่าผมไม่รู้จักพี่เจ้ยนะฮะแต่ผมเคยดูหนังลุงบุญมีระลึกชาติแต่ผมไม่รู้ผู้กำกับชื่ออะไรก็ได้ไปเจอพี่เจ้ยกับถั่วครับ
ตอนที่ถั่วบอกว่าเฮ้ยมีรุ่นพี่คนนึงอยากจะทำ sound ประกอบหนังอยู่อันเนี้ยเมฆรู้ไหมว่าเป็นพี่เจ้ยหรือว่าก็ไม่รู้
รู้ครับว่าเป็นพี่เจ้ยแต่ผมไม่รู้ว่าพี่เจ้ยเป็นใคร
อ๋อ พี่เจ้ยเขานัดที่ไหนนะที่เจอครั้งแรกสุด
ที่ร้านกาแฟในเมืองฮะลึกมากอยู่ในตลาดแบบโอ้โหแบบเข้าไปแบบไม่มีที่จอดรถนะต้องจอดรถถนนแล้วเดินเข้าไปก็ไปเจอพี่เจ้ยฮะแล้วก็
อืม
แกก็เปิดเว็บให้ดูว่าแกทำอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วก็นั่งคุยกันผมถึงรู้ว่าอ๋อพี่คนนี้เป็นคนทำหนังเรื่องลุงบุญมีนั่นแล้วก็คุยเรื่องเพลงครับแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้เรื่องเพลงนะก็กลายเป็นคุยเรื่องผมอยู่ไอรอแล้วผมสัมภาษณ์แฟนของลุงสุรชัยแซ่ด่านวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ที่คิดว่าเราจะหาความรักแบบไหนดีก็เลยเขียนชื่อความรักของผู้ลี้ภัยนะก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้แกฟังว่าป้าที่เป็นแฟนของลุงสุรชัยนี่ก็พยายามที่จะส่งไลน์ส่งเรื่องรักษาสุขภาพอะไรไปให้แต่ว่าอาจจะเนื่องจากมาตรการเรื่องความปลอดภัยอะไรสักอย่างเป็นลุงแกไม่เคยตอบเลยแล้วก็ป้าเนี่ยจะรู้ว่าแฟนตัวเองยังมีชีวิตอยู่ก็ต่อเมื่อลุงไลฟ์สดใน YouTube น่าจะอาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณนี้แล้วก็ลามยาวไปถึงเรื่องของหนังสือของชัชวาลโคตรสงครามที่ชื่อว่าทะเลน้ำนมที่พี่เจ้ยแกก็บอกว่าแกเพิ่งอ่านแล้วผมเนี่ยส่วนตัวคือผมเป็นแฟนคลับของอาจารย์ชัดแล้วก็รู้จักกันแต่ก็ไม่ได้เข้าใจงานลึกละเอียดขนาดนั้นแต่ก็เข้าใจถึงความอาจารย์ชัชวาลก็จะพูดเรื่องความเป็นลาวฝั่งขวาแม่น้ำโขงการปลดแอกทางเสรีภาพทางวรรณกรรมอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยลามยาวไปถึงไอ้พวก symbolic ที่แทนความเป็นลาวอย่างพญานาคเอ่ยอย่างพญาแถนเอ่ยพอรวมๆกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นก้อนก้อนหนึ่งที่ยังไม่ได้สรุปว่ามันคืออะไรฮะก็คุยกันแค่นั้น
จุดมุ่งหมายแรกเนี่ยที่พี่เจ้ยเขานัดถั่วกับเมฆเหมือนกับว่าทำ sound ดนตรีประกอบอะไรอย่างนี้แต่ว่าเหมือน
ใช่ใช่จะคุยเรื่องสาว
พอไปเจอเขาอาจจะเป็นการที่แบบพูดคุยแล้วต้องการแบบตกผลึกกำลังประมวลผลอยู่
แปลกใจอย่างหนึ่งคือแกทำการบ้านมาอย่างละเอียดมากก่อนที่จะมาคุยคือแกบอกว่าแกไปดูคลิปผมอ่านกวีซึ่งผมก็งงว่าถ้าคนที่จะมาช่วยทำ sound เนี่ยก็เข้าใจว่าแกเป็นคน detail นะฮะแล้วก็อาจจะอยากรู้จักว่าเราคือใครอะไรยังไง ดังนั้นพอไปคุยกันนะฮะมันก็เลยกลายเป็นคุยถามผมด้วยซ้ำว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือการที่ไปขึ้นเวทีไปม็อบอะไรเงี้ยผมมีอะไรบ้างจนถึงเรื่องของครอบครัวที่แบบมีปัญหาไหมมันก็เลยออกนอกประเด็นซาวไปไกลมากอ๋อวันนั้นเราน่าจะตกผลึกกันอย่างหนึ่งว่าพี่เจ้ยบอกว่ามีงานไหมแกก็เล่าว่าแกจะทำโปรเจกต์เรื่องของความเป็นอีสานแต่ก็ยังไม่ได้สรุปว่ามันคือความเป็นอีสานแบบไหนแต่ว่าตอนนั้นพี่ถั่วเนี่ยคุยกับพี่เจ้ยว่าเขาจะไปดู
เรา ใช่
location กันเป็นโรงหนังร้างที่กาฬสินธุ์นะฮะที่ปรากฏอยู่ในงานชิ้นนี้ด้วยมีนกพิราบแล้วก็มีขี้นกพิราบอะไรประมาณนี้แล้วเราก็จินตนาการกันว่าเอ๊ะถ้ามัน
อืม
มีคนขึ้นไป talk อ่ะบนนั้นน่ะหรือว่าพูดอะไรสักอย่างมันก็น่าจะได้อะไรไหมแกก็เลยบอกมีงานไหมลองส่งมาดูซิเผื่อเราจะใช้เป็นเสียงประกอบที่โรงหนังว่างๆนั้นนะพอกลับมาก็เลยส่งงานไปรวมทั้งเขียนงานใหม่ด้วยนะฮะส่งไปแล้วก็คุยกันแต่ละชิ้น ละเอียดมากแต่ก็ยังไม่พอใจสักชิ้นก็เลยย้อนกลับมาสู่ไอ้เรื่องที่คุยกันตอนที่นั่งเจอกันครั้งแรกพญานาครวมทั้งลุงสุรชัยเนี่ยนะถ้าประมาณมาเป็นเสียงมันจะทำให้เกิดภาพในหัวแบบที่อยากได้ได้ไหมอะไรประมาณนั้นก็เลยเขียนใหม่ครับด้วยภาษาลาวก่อนที่มันจะมาเป็นพอร์ตที่เป็น
อืม
dialogue ที่เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายคุยกันนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดที่เล่าให้พี่ฟังตอนแรกมันคือคำคล้องจองมันเป็นวรรณกรรมมันเป็นฉันทลักษณ์เขาเรียกโครงสารของอีสานนะของลาวนะโครงสาร แต่ว่าเขียนเรื่องลุงสุรชัยกับพญานาคนี่แหละเป็นชิ้นนั้นแล้วค่อยกลายเป็นเสียงที่กลายมาเป็นละครวิทยุ แล้วก็เป็นเสียงคนเล่า จริงๆแล้วมันเคยเป็นคำคล้องจองมาก่อนเป็นกลอนลาวมันมีปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมเขียนชิ้นนี้คือตอนนั้นพี่แบงค์ติดคุกเพราะว่าผมคิดว่าถ้าพี่หมอลำแบงค์ไม่ติดคุกหมอลำแบงค์น่าจะเขียนสิ่งที่มันเป็นความเป็นลาวดั้งเดิมได้ดีกว่าผมถ้าพูดตามตรงคือผมไม่ค่อยใช้ภาษาลาวเพราะผมเป็นคนครึ่งๆกลางๆอย่างที่เล่าให้ฟังคือรู้รากแต่ว่าไม่รู้ลึกแล้วก็เขียนกวีในลักษณะที่มันเป็นองค์รวมและเราไม่ได้ขุดเข้าไปมันก็ทำให้ช่วงนั้นนะทำให้ผมกลับไปหาไอ้สิ่งที่เคยลืมมา
อืม
กลับไปหาตัวเองอยู่สักพักเลยครับกลับไปค้นกลับไปอะไรพวกนี้
อืม
อันนี้พูดในลักษณะของเทคนิคโครงเนี่ยนะฮะแต่ว่าไอ้เนื้อหามันน่ะมันเป็นเรื่องของคนที่ผมรู้สึกว่าผมมีความติดตามเขาอะของลุงสุรชัยเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่ามันกระทบอารมณ์คือการทำงานกับพี่เจ้ยเป็นการทำงานแบบที่ผมไม่เคยทำมาในชีวิตมาก่อนผมไม่เคยทำงานแบบศิลปะแบบศิลปะ
ครับ อืม ครับ ฟิ
pure เลยนะฮะเขียนหนังสือเนี่ยก็เขียนในเชิงแบบการเมืองอะไม่ได้
ครับ
pure art พอผมไปทำงานกับพี่เจ้ยผมพบว่าทุกอย่างมันไม่มีเคาะว่าเอาไม่เอาคือทุกอย่างทำไปเลยหรือว่านั่งคุยกันหรือว่าปล่อยเวลาสักพักหรือว่าทำแค่นี้ทำเท่านี้ทำเป็นแบบนี้ได้ไหมแบบไหนได้ไหมคือทุกอย่างผมว่าในมุมมองแกน่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนการที่ไปทำงานกับพี่เจ้ยพอผมเขียนไอ้โครงชิ้นนี้เสร็จ
อืม
มันไม่ได้มีการบอกว่า เอาหรือไม่เอาแต่ว่าแกก็นัดผมไปอัดเสียงผมเข้าใจว่าผมจะไปอ่านเสียงไอ้กลอนนี้แต่พอไปถึงแล้วยังไม่ได้อ่านก็ไปนั่งคุยกันอีกในห้องอัดแล้วก็รอจัดไฟจัดอะไรต่างๆจัดเสียงแล้วก็พอได้ที่แล้วก็เริ่มคุยกันอีกฮะมันก็เป็นการคุยกันอีกว่าอ่านตัวนี้อ่านแบบนี้
อ่ะ
ผมก็ลองเสนอไอเดียแกว่าเราทำเป็นทำนองลำไหมแกบอกลำยังไงบ้างก็ลองลำดูก็หลายอย่างครับจริงๆวัตถุดิบที่เราอัดกันหรือคุยกันนี้มันแตกมันกลายร่างไปเป็นเสียงหลายประเภทมาก แต่ไอเสียงละครวิทยุเนี่ยมันเนื่องมาจากว่าสุดท้ายจังหวะหนึ่งเรานั่งคุยกันว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยพี่เจ้ยแกบอกว่าแกเคยฟังละครวิทยุคณะโกนจนาคผมก็บอกว่าผมก็เคยฟังในวิทยุของยายเนี่ยมันจะมีละครวิทยุแล้วชอบทำเสียงน้ำเน่าทำเสียงเหมือนถ้าคำที่ใช้ก็คือจริตแบบผู้ดีตีนแดงอะไรเงี้ยมันก็ดูมันน่าหมั่นไส้ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยลองหยิบไอ้ชิ้นเนี้ยมาอัดเป็นละครวิทยุดูผมเสริมนิดนึงพอดีเพิ่งนึกออกละครวิทยุเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากว่า
ครับ
อัดเสียงกันมาสักพักทุกคนออกมาน่าจะมาพักทานข้าวหรือข้างนอกก็ยืนทีนี้มันจะมีทีมงานพี่เจ้ยคนหนึ่งที่เป็นคนเรียนมข.แล้วก็เรียนพวกคณะเดียวกันกับพี่แบงค์ฮะคณะท้องถิ่นนะที่เรียนเกี่ยวกับพวกหมอลำอ่ะเราก็เลยคุยกันทีนี้พอคุยกันสนุกอ่ะก็เลยดัดเสียงเล่นเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยพอกลับมามันก็เลยมากลายเป็นไอ้เรื่องละครวิทยุที่ว่านี้
แล้วพอหลังจากนั้นนะครับเมฆได้ work ยังไงต่อบ้าง
คือ dialogue ตรงนี้มันเป็นการนึกสดเกือบจะ 100% เลยครับหลังจากนั้นนัดไปอัดเราก็นัดไปกันอีกรอบแต่ตัวพี่เต้ไม่อยู่แล้วแกไปเชียงใหม่แล้วและแกก็ video call มากับคนที่คุมอัดดังนั้นงานมันก็จะทำกันยากขึ้นแต่ว่ามันก็เลยกลายเป็นอะไรที่แบบว่าที่ว่าลองแบบนี้ไหมหรือผมคิดว่าเอาแบบนี้ไหม เปลี่ยนเรื่อยๆฮะ dialogue มันก็เลยจริงๆแล้วคำมันจะไม่ซ้ำกันสักเท่าไหร่โน้ตเป็น keyword ฮะหมายถึงว่าคำนี้อยากได้คำนี้เช่นคำว่า
อ๋อครับ อืม
วันนี้ร้อนนะคะอะไรเงี้ยร้อนเนี่ยก็อยากได้แต่ว่าร้อนแบบไหนของสายตาคนที่มองไปยังนาฏกรรมพญานาคคายศพเนี่ยโดยที่แบบ
อืม ครับ
innocent เลยที่ไม่รู้เลยมันร้อนแบบไหนอะไรเงี้ยมันก็ลองกันไปเรื่อยๆก็กลายเป็นประโยคไม่ค่อยซ้ำกันสักเท่าไหร่
ในการที่ด้นสดของเมฆเนี่ยครับมีการใส่ทัศนคติหรือว่าคำพูดที่คิดมาจากมุมมองหรือตัวตนหรือจากเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันหรือเปล่าหรือมันมาจากไหนในการคิดคำที่จะพูดสดออกมาเรื่อยๆตอนอัดเนี่ยครับคำพวกนี้
มันน่าจะมาจากทุกอย่างที่พูดมาเลยฮะการทำงานกับพี่เจ้ยเนี่ยสนุกแต่ผมรู้สึกว่าโอ้โหมีอะไรที่เราล้วงออกมาหมดเลยอะทำไปเรื่อยๆไม่มีกี่อันนี้ได้ไม่ได้เพราะว่าไอ้สั้นๆที่เสียงเนี่ยจริงๆมันน่าจะ 1% นะฮะ
รอบหนึ่งเนี่ย17นาทีเนี่ยคือแค่1%
มีเสียงเหเรือมีเสียงลำภูไทยโอสารพัดนะครับอะไรได้ก็เอาออกมาก่อนครับเพราะมันเหมือนกับวิธีการที่พี่เจ้ยแกจัดไฟในห้องอัดที่ผมสังเกตมันไม่มีแบบฟอร์มมาตรฐานที่เอาคือจะจัดไปเรื่อยๆจนกว่าที่ว่ามันได้ที่หรืออะไรอย่างนั้นก็จัดไฟนานมากคือผู้ช่วยก็คือใจเย็นมากก็จัดไฟ
เออ ไม่เป็นไรได้
จัดตามย้ายตรงนั้นไปตรงนี้ย้ายตรงนี้ไปตรงนั้นเป็นสตูดิโอเช่าครับแกมาเช่าสตูดิโอที่เป็นของคนในขอนแก่นนี่แหละฮะมีห้องอัดห้องหนึ่งฮะข้างใน
ใช่ไหม ซึ่งเป็นห้องที่เมฆอัดงานพี่เจ้ยหรือ
ใช่ครับ
ก็เป็นเหมือนห้องอัดมาตรฐานทั่วไปใช่ไหมครับเมฆไม่ได้มีอะไรพิเศษ
ห้องอัดมาตรฐานครับเขาน่าจะเอาไว้อัดเพลงนะฮะข้างในนี้วันที่ผมไปอัดเนี่ยทุกอย่างถูกเคลื่อนออกจากครับมันจะเหลือเก้าอี้โซฟาตัวหนึ่งแล้วก็มีไมค์ตัวหนึ่งแล้วก็ไฟ
อืมอืม อืมอืม
รอบๆเหลือๆทั้งยืนทั้งนั่งเพราะว่ามันนานนะฮะน่าจะไปตอนสายๆนะฮะเสร็จเกือบเย็นๆฮะ
เมฆยืนหรือนั่งอัด โอ้เมฆบอกว่ามีพี่เจ้ยคุมอยู่ด้วยช่วงที่อัดตอนแรกเปล่าแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือที่พี่เจ้ยกลับไปเชียงใหม่แล้วที่เมฆอัดแล้วก็ทำงานผ่าน
ทั้งวันเลยครับ ใช่ครับ
video conference ที่แบบพี่เจ้ยก็จะเห็นผ่านทางวิดีโอใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าพี่เจ้ยจะอยู่กับคนคุมข้างนอกฮะคนคุมก็จะบอกผมว่าจะยังไงเพราะผมคิดว่าไอ้ครั้งแรกเนี่ยเราเข้าใจแล้วมันหมายถึงว่าเราสื่อสารกันได้แล้วว่าจะทำอะไรทีนี้พอครั้งที่สองมันก็เลยดูเหมือนแค่ว่าเป็นการทดลอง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 ตัวไอเดีย main idea มันมีแล้ว
ตลอดการอัดเสียงทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่พี่เจ้ยเขาจะพูดสื่อสารออกมาเขาไดเรกยังไงหรือพูดหรือบอกอะไรอย่างเงี้ยครับเมฆช่วยเล่าหน่อยการทำงานกับพี่เจ้ยนะตอนนั้น
เขาก็จะพูดอะไรที่สำหรับผมว่ามันจะนำมาทำหน่อยเช่นขอเสียงตัวอิจฉากว่านี้ขอให้มันร้อนกว่านี้อะไรอย่างนั้นนะฮะทดลองไปแต่ว่าหมายถึงว่าความคิดไอ้ตัวนั้นน่ะเราคุยกันตกผลึกเรียบร้อยแล้วทีนี้พอนี้มันเป็นเรื่องน่าจะอยู่ที่พี่เต้ยแล้วแหละว่าไอ
เขาจะเลือกไป้ใช้ยังไงใช่ไหม
แกจะชอบพูดว่านึกภาพว่าเป็นภาพนั้นไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตัวที่เมฆอัดเนี่ยครับเมฆมีถือสคริปต์ไว้ในมือหรือเปล่าหรือแบบก็พูดสดเลยไม่ได้มีถือโน้ตอะไรไว้ไหม
มีสคริปต์ไอชิ้นที่มันเป็นฉันทลักษณ์ของผมนั่นแหละครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ครับก็วางแล้วครับหลังจากนั้นรู้แล้วว่าเอาโครงเรื่องนี้แหละแต่จะเป็นยังไงไม่รู้ต่อไปทีนี้ก็เนื่องจากว่าผมเขียนเองผมก็เลยพอจะจำมันได้ว่าเรื่องมันคือมีอะไรบ้างมีจิ๊กซอว์ตัวไหนบ้างแต่ว่าพอมาทำแล้วมันเหมือนการหยิบจิ๊กซอว์แต่ละตัวมาต่อไอ้ตัวที่มันไม่ได้ต่อกันให้ได้นะก็หยิบมาทดลองไปเรื่อยๆครับ
อืม อืม อ่า อืม อืม เพราะว่าเมฆก็เขียนเองด้วยก็เลยง่ายละ
ก็จะมีโครงมีพล็อตในหัวแต่ว่าไอ้เรื่องว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนี่ก็ทดลองกันไม่ใช่เฉพาะพี่เจ้ยบางทีคน
ในนั้น
ทีมงานในนั้นบางทีเขาก็มีไอเดียเราก็ลองกัน
หลังจากวันนั้นน่ะเมฆได้เจอพี่เจออีกไหมหรือได้ทำงานอะไรกับเขาต่ออีกไหมครับ
ผมก็ได้ข่าวพี่เจ้ยได้รางวัลที
ที่คานส์เมโมเรีย
่ใช่ครับช่วงหลังจากพี่เจ้ยได้รางวัลรู้สึกว่ามันอาจจะต้องได้ติดต่อกันอีกแล้วล่ะเพราะว่ามันเริ่มมีคนพูดเรื่องงานชิ้นเนี้ยแล้วก็มีบทความมีอะไรลงผมก็ตามอ่าน
ครับ
พอดีพี่เจ้ยทักมาเรื่องจะไปงานก็เลยได้เพิ่งได้คุยกันนี่แหละครับเพราะว่าความเข้าใจผมคือว่าเสียงเนี้ยเอาไปประกอบหนังผมก็เลยรอว่าหนังเรื่องใหม่แกคือแต่ว่าผมก็ไม่ได้ถามว่ามันคือหนังอะไรยังไงคิดว่าแกน่าจะทำไป
อ๋อ แล้วสุดท้ายก็คือออกมาเป็นนิทรรศการ
เรื่อย
video installation อะไรอย่างเงี้ยครับให้คนเข้าไปดู
ๆครับ อ๋อไอ้พูดเรื่องหนึ่งไอ้เรื่องภาพนกที่โรงหนังร้างที่กาฬสินธุ์อาจจะไม่ใช่พี่เจ้ยก็ได้แต่พี่ถั่วมาคุยกับผมว่าพี่เจ้ยคิดว่าเราแบบมีคนแบบนั่งแดกนกดีไหมอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้ไปอ่านกับเขาที่กาฬสินธุ์ผมก็รอดูว่ามันจะมีไหมซีนนี้แต่ก็ไม่เห็น
ครับ ที่ไปโรงหนังร้างเนี่ยครับคือพี่ถั่วกับพี่เจ้ยไปแต่เมฆไม่ได้ไป
ใช่ใช่ครับเพราะถั่วเขามาโม้กับผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีแบบคนนั่งแดกนกนะเว้ยอะไรเงี้ย ผมก็รอดูอยู่
แต่มันก็ไม่มีใช่ไหมครับผม
ไม่มีครับ
สิ่งที่งานชิ้นนี้สะท้อนออกมาอย่างเงี้ยครับเมฆ
อาจจะบังเอิญนะฮะมันช่วงนี้มันมีกระแส คนอีสานใช่ไหมฮะมีกระแสพอดีผมว่ามันเหมาะดีนะที่จะสื่อสารผมว่า หนังเนี่ยฮะมันเป็นนาฏกรรมเฉพาะกลุ่มพอสมควรนะฮะมันต้องคนชั้นกลางขึ้นไปที่จะเสร็จทีเนี้ยไอ้เรื่องของคนอีสานเนี่ยส่วนมากมันเป็นเรื่องของคนฐานรากทีนี้ถ้าเราพูดในมุมของคนอีสานแล้วเนี่ย
อืม
คำพูดมันเยอะปัญหามันเยอะสิ่งที่อยากเล่ามันเยอะถ้าเล่าให้กันฟังนี่3 วัน 3 คืนคงไม่หมดแต่ feel มันก็ประมาณนั้นแหละฮะประมาณที่คุณดู17
อ๋อ
นาทีทั้งภาพทั้งเสียงหรือความรู้สึกที่มันดูอึมครึมมันดูเป็น
อืม
feel นั้นแหละฮะที่ผมคิดว่าอย่างน้อยคนที่อยู่รอบตัวผมก็ยังรู้สึกอยู่แม้ว่าหลุดมาจากการต้องทำงานหนักโดยที่ไม่มีทางที่จะพัฒนาชีวิตได้ในท้องไร่ท้องนาแล้วเนี่ยอย่างน้อยมันมีความรู้สึกร่วมกันอยู่ก็คือถ้าจะอธิบายก็คงจะ feel ประมาณที่ดูนะครับทั้งภาพทั้งเสียงนั่นแหละ
อื มสะท้อนความรู้สึกของคนอีสานฐานรากอะไรอย่างงี้เนาะ
แล้วผมคิดว่าไอ้ความตายของสุรชัยแซ่ด่านคนเดียวเนี่ยม
อืมั
นไม่ใช่ความตายที่ใหม่แต่ก็ไม่ใช่ความตายเก่านะฮะเป็นความตายที่ดาษดื่นมากที่เคยชินมากเป็นความตายที่แบบทั่วไปจนถึงขนาดที่หนุ่มสาวที่มาจากกรุงเทพจะมาทัวร์แล้วมายืนดูได้นะมันเป็นความตายลักษณะนั้นนะสิ่งที่ผมรู้สึกแล้วก็คนดูอาจจะรู้สึกเหมือนกันมากหรือเปล่าก็ไม่รู้ประมาณนั้น
ครับ อ๋อ Dialogue เนี่ยมันจะมีส่วนของที่เป็นเสียง voice over แล้วก็จะเป็นตัว Dialogue ที่มีตัวภาพขึ้น text ด้วยอันเนี้ยถอดมาจากคำพูดของเมฆหรือเปล่านะครับ
น่าจะเกี่ยวนะฮะกับพอร์ตแต่ไม่ได้ไปจากพอร์ตแบบถอดจากพอร์ตนะฮะอันนั้นน่าจะเป็นความคิดรวบยอดหรือว่าอะไรสักอย่างที่แกจะใส่ให้มันทำงานซึ่งแกน่าจะเป็นเรื่องของพี่เจ้ยแหละมีอยู่ในการสนทนากัน
อืม เช่น
การคุยกันก่อนที่จะ
ครับ เหมือนผีที่หายไปในความมืดผมถูกเรียกไปช่วยกู้ตอนเย็นเสียงนกดังมากอย่างบ้าคลั่งพ่อบอกว่าไม่ใช่ลูกนี่เอาปืนมายิงแล้วนะมันโดนกระแทกโดยนาคนะครับร้อนจนตื่นร้อนจนตาสว่างพ่อนอนหันหลังให้ฝันถึงแบงค์ว่าชกมวยกับชายคนหนึ่งชายคนนั้นโหดและโกงเขาเอาก้อนหินทุบหัวอันนี้ก็เป็นเรื่องราวตุบตุบตุบผมโมโหและเสียใจผมตะโกนและรู้ตัวว่านอนอยู่บนเตียง พ่อนอนอยู่ปอถามว่าได้ยินที่ตำรวจขอนแก่นพูดไหมคุณคะอากาศร้อนจังนะคะขอโทษทีค่ะคุณลาตรีพอดีมัวแต่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็มาจากการสนทนาที่เราพูดเรื่องพญานาคพูดเรื่องสุรชัยพูดเรื่องพี่แบงค์ที่ติดคุกตอนนั้นพูดเรื่องความตายของสัตว์ใหญ่พูดเรื่องละครวิทยุที่ดูน้ำเน่าฮะ
อืม อยากให้ฝากผลงานชิ้นนี้หน่อยครับ
สำหรับผมในฐานะผู้ชมด้วยนะฮะผมคิดว่า A Minor History นี่มันเป็นประวัติศาสตร์ของคนตัวเล็กตัวน้อยที่วันนี้ฮะคนตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้มันก็คือคุณด้วยหรือว่าคือพวกเราทุกคนด้วยซ้ำไป ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่พาตัวเองไปสัมผัสก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่เลวครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้เข้าใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วอย่างน้อยเราก็จะได้เข้าใจอารมณ์ของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเดียวกันกับเราเนี่ยแต่ก็เหมือนอยู่อีกโลกนึงคนที่รู้สึกว่าบ้านเมืองอันศรีวิไลนี่มันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นนะฮะก็เป็นเฉดที่ดีครับ